สวัสดีจ้า วันนี้เราได้แม่เนื้อหอมมานะ ข้างล่างจะอุดฐานด้วยกำยานที่เราไหว้ครูไหว้พระไหว้เทพนะจ๊ะเพื่อความเฮี้ยน แต่วันนี้จะลองปลูกก่อนส่งให้นะ แม่เนื้อหอมจะเป็น เสน่ห์เมตตามหาลาภคงกระพันค้าขาย แล้วก็ของเราเราจะลงจินดามนให้ด้วยนะ เพื่อความรวดเร็วและความรุนแรง โอเค เรามาลองปลูกกันดูนะจ๊ะ ตอนนี้ ปล่อย 2,000 บาทนะ เพราะว่านานจะเจอสักที นี่นะจ๊ะ มา โอเค นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสาจุตมะขจมาจะถาปะเรจะธัมมุเรเหวกรามิเอหิปทวีพไมหุวโยอิสราเตโชนายะโหวิวานมสิทธิเม จินดามณีสิทธิมันตาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาสุยจันทาวัชรมณีโพธิตังโอมหาเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์มหานะมหาปัญญามหาอำนาจวาสนามหาฤกษ์มหาชัยมหาโชคมหาลาภมหาโภคทรัพย์มหาสมบัติสวัสดิรักษามหาเศรษฐีอิทธิบุญญามหาเดชมหาราชมหาสิริมหามงคลมหาสิทธิโชคมหาสิทธิชัยมหาพรประสิทธิ์มหาประสิทธิ์นโมพุทธายะสิทธัง โอมกัมมตัณหาราคะสัพพสิเนหาประสิทธิเต ใครได้ไปก็รับไปนะ โอเค เรียบร้อยจ้าตอนนี้ 2,000 บาท ใครสนใจติดต่อได้ที่ Line เอก LP122 นะ วิธีการบูชาง่ายมากเลย จะเอาไว้บ้านหรือพกติดตัวก็ได้ ถ้ามีรูปคนรักก็ลองเอารูปคนรักไว้ใต้ฐานแล้ววางทับไว้อย่างเงี้ย บนหัวนอนนะจ๊ะ ตรงโต๊ะเครื่องแป้งบนหัวนอนหรือว่าบนเตียงก็ได้ โอเคจ้า โชคดีเฮงๆรวยๆทุกคนจ้า